ธนาคารจะประสานกับตำรวจไซเบอร์ถ้าหากว่าเข้าข่ายเราจะทำการระงับธุรกรรมและตำรวจไซเบอร์เราจะออกหมายอายัดบัญชีนั้นไว้ก่อนเลยเงินตรงนี้มันทำให้เราสามารถตามคืนผู้เสียหายได้
อืม
นำมาสู่กระบวนการคืนเงินตามกฎหมายนะครับเราก็เรียกโครงการนี้ว่า Money Cash Back อิสระทางความคิดเลยครับน้องไปคิดเลยครับว่าเอ้ยอย่างนี้
คิดอะไร think อะไร
จะใช้เครื่องมืออะไรดี
ค่ะ
หรือจะเขียนโปรแกรมอะไรดีในการต่อสู้กับพวกอาชญากรรมออนไลน์หรือในการประชาสัมพันธ์ก็ได้
อืม
ก็เชิญชวนน้องๆรับสมัคร
ถ้าน้องๆสนใจ
จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ค่ะ Cop Talk Podcast วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเราอยู่กับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะหรือว่าพี่อัดนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโครงการ Money Cash Back นะคะแล้วก็ยังมีโครงการ
ครับ
Cyber Warrior Hackathon 2025 ด้วย
ครับ
ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะในเรื่องของภัยอาชญากรรมหรือว่าภัยออนไลน์ทางเทคโนโลยีนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาระดับประเทศนะคะที่ไม่ว่ารัฐบาลหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ดำเนินการมาตรการนี้อย่างเข้มข้นและก็ต่อเนื่องค่ะพี่อาจคะสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันขณะนี้เรื่องของพวกภัยออนไลน์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในปัจจุบันนะครับก็ต้องนำเรียนว่า ในช่วง ต้นปีนะครับจากการที่ทางรัฐบาลนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ท่านได้มีการยกระดับในการประสานความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับท่านได้เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้การปราบปรามกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรารอบประเทศเราเลยเนี่ย
ค่ะ
มีการถูกจับกุมนะครับถูกดำเนินคดี
อืม
ทำให้สถิติ การแจ้งความออนไลน์นะครับจากปีที่แล้วเนี่ยที่เฉลี่ยวันละกว่า 1,200 รายต่อวัน
ค่ะ
ความเสียหายวันละกว่า100ล้านบาทนะครับ
อืม
ก็ลดลงนะครับเหลือมาเฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 900แต่ปัจจุบันเนี่ยผมดูมาประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สถิติเริ่มกลับมาสูงกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
ในการเกิดรายวัน
จากที่เคยลดลงใช่ไหมคะ
จากที่เคยลดลงเฉลี่ยวันละ900นะครับ800จะต่ำกว่าระดับค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเลยลงมาอยู่ที่ประมาณ910คดีต่อวัน
อืม ค่ะ อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย สถิติคดีเนี่ยเริ่มสูงกลับขึ้นมาทำให้ค่าเฉลี่ยปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่950คดีต่อวัน นะครับก็เนื่องจากว่า
ค่ะ
กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองนะครับเริ่มมีการปรับตัว
อืม
และจากข้อมูลของเราเนี่ยนะครับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการย้ายฐานที่ตั้ง
ค่ะ อืม
นะครับไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแต่ลึกเข้าไปนะครับเดิมเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเกือบทั้งหมดอยู่ติดชายแดนไทย
ค่ะ
โดยมีการพึ่งระบบ สาธารณูปโภคนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือระบบสัญญาณโทรคมนาคมของไทย
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขา ย้ายลึกเข้าไปภายในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
จนไปติด อีกประเทศหนึ่งเลยนะครับไม่ได้ติดพรมแดนไทยละ
ค่ะ อืมก็คือไปอยู่ฝั่งเพื่อนบ้าน
ก็แปลว่าเขาเริ่มมีการปรับตัว
ค่ะ
สอดคล้องกับสถิติการรับแจ้งเหตุรายวันเราที่เริ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
ที่น่ากลัวก็คือมีการนำเทคโนโลยีมาใช้
ค่ะ
เดิมเนี่ยการจะหลอกลวงพี่น้องคนไทยเนี่ย ต้องใช้คนไทย ไปทำงานแล้วก็หลอกใช่ไหมครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลอมเป็นสาย1เป็นเจ้าที่โทรศัพท์มือถือบ้าง
อืม ค่ะ อืม
สาย2ปลอมเป็นตำรวจบ้างสาย3ปลอมเป็น DSI ปปง.บ้าง
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างสถานการณ์ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ แต่ปัจจุบันมีการนำเอาเทคโนโลยี AI มาใช้
อืม
นะครับในการสนทนากับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ให้แนบเนียนขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับ ให้แนบเนียนขึ้น
ค่ะ
มีการใช้ AI ในการวิเคราะห์เชิงจิตวิทยามีการใช้ Big Data นะครับมีการเขียนอัลกอริทึมมีการไปซื้อข้อมูล
อืม
จาก Dark Web ที่มีข้อมูลของพวกเราเองเนี่ยที่อาจจะรั่วไหลจาก
อืม
หน่วยงานเอกชนนะครับหรือทางราชการหรือเป็นข้อมูลที่เราอยู่ใน
ค่ะ
Open Source ของเราเองเนี่ย
อืม
เขามีการใช้อัลกอริทึมในการเก็บรวบรวมจัดทำเป็น Big Data นะครับจากการที่เรา
ค่ะ
จับกลุ่มผู้ต้องหาที่กลับมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้เนี่ยนะครับก็ให้การรับว่าขั้นแรกเลยเมื่อโทรหาผู้เสียหายเนี่ย
อืม
จะมีข้อมูลที่เขาจัดเก็บไว้เนี่ยส่งขึ้นมาเลย
ค่ะ
เช่นโทรหาน้องอมรรัตน์เนี่ย
อืม
จะขึ้นมาเลยว่าน้องอมรรัตน์หน้าตาเป็นยังไงอายุเท่าไหร่
คือมีข้อมูลขึ้นมาเลยใช่ไหม
นะถ้ามีข้อมูล Open Source ของเราหรือข้อมูลของเราไปรั่วไหลอยู่
ค่ะ อืม
ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเชื่อ
อืม
ใช่ไหมครับ
ถึงว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็จะเอ๊ะรู้รายละเอียดของเราหมดแทบทุกอย่างเลย
ใช่ฮะใช่ครับ
ค่ะ
เพราะปัจจุบันนะฮะข้อมูลเราเนี่ย มันล่องลอยอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
ทั้งที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจเยอะแยะไปหมด
อืม
นะครับ
มิจฉาชีพก็เลยใช้พวกเอไอเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามายิ่ง
ใช่ งั้นการหลอกลวงมันก็จะแนบเนียนยิ่งขึ้น
แนบเนียนยิ่งขึ้นค่ะแล้วอย่างงี้การดำเนินการนโยบายของทางตำรวจไซเบอร์มีการวางแผนหรือว่าวางมาตรการยังไงบ้างคะ
ครับ เราก็วางมาตรการนะครับทางด้านเรื่องการป้องกันก่อนนะครับเราเน้นการป้องกันเนี่ยเราก็เน้นให้ความรู้พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม
เน้นการประชาสัมพันธ์เชิงประจักษ์เลยคือเมื่อเรามีการจับกุมคดีต่างๆได้ เราจะมีการแถลงข่าวและบอกให้ทราบถึงวิธีการหลอกลวงของคนร้าย
อืม ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ
ว่าหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรพี่น้องประชาชนจะได้ตระหนักรู้ว่าอ๋อ
ค่ะ อืม
ไอ้แบบวิธีนี้ยังหลอกลวงอยู่นะครับหรือมีวิธีใหม่ๆเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกหลอกลวงเองเนี่ย จะได้เนะต่อมเอ๊ะจะได้ทำงาน
อืม ใช่ค่ะจะได้เอะว่าเอ๊ะแบบนี้มันเข้าข่าย
ต้องเอ๊ะไว้ก่อนนะครับ
มิจฉาชีพไหมที่เจออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และวิธีการของมิจฉาชีพนะครับสรุปรวมได้หมดเนี่ย
ค่ะ
จะใช้ความโลภก่อน
อืม
นะบางแผนพฤติกรรมใช้ความโลภมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เช่นเดี๋ยวจะมีรางวัลให้มีพัสดุมาจากต่างประเทศ
อา ค่ะ
นะครับ สองหลอกโดยวิธีการทำให้เราเร่งรีบใช้ความ
อืม
ลน
ค่ะ
เวลาไม่ทันแล้วนะถ้าไม่ตัดสินใจตอนนี้เดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีนะหรือจะไม่ได้รับรางวัลนะ
อืม อืม ค่ะยิ่งทำให้ตกใจเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมคะ
โลภลนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขู่ให้กลัว
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ค่ะ
ไม่งั้นจะโดนดำเนินคดีนะ
ใช่อันนี้เจอบ่อยมาก <chuckles>
ครอบครัวจะเดือดร้อนนะ
ค่ะ
ครับกองร้อยปอยเปตทำงานเลยนะฮะ
อืม
สุดท้ายก็คือจะพยายามให้เหยื่ออยู่คนเดียว
ค่ะ
สังเกตไหมครับเหยื่อบางทีคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
7 วัน 7 คืนตามที่ปรากฏเป็นข่าวล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้ด้วยนะฮะ
อืม
นี่คือการที่เขาสร้างสถานการณ์ในการบีบคั้นเหยื่อ
ค่ะ
เพื่อให้คล้อยตาม
เหมือนที่พี่อาจพูดเมื่อกี้ว่าเขาใช้จิตวิทยาเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
และยิ่งเดี๋ยวนี้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลมีการใช้ AI มาช่วยประมวลผลเนี่ย
อืม ยิ่งแนบเนียนเข้าไปเลย
ยิ่งน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รู้เท่าทันอันนี้คือการป้องกันก่อนนะครับ ในส่วนของการป้องกันนอกเหนือจากที่ตำรวจเราจะทำเองแล้วเรายังขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรากำลังมีโครงการเดี๋ยวทำร่วมกับสารนิเทศตร.ด้วยนะ
ค่ะ
คือโครงการไทยรู้ทันหลอก
อืม
นะครับเราจะมีการเปิดโปรเจกต์ในการประชาสัมพันธ์อย่าง
ค่ะ
เข้มข้นนะครับเป็นเวลา7วันและหลังจากนั้นจะมีโปรเจกต์ต่อเนื่องอีก
อืม
นะครับเราใช้คอนเซ็ปต์ว่า จะต้องเปิดแล้วให้พี่น้องประชาชนรับรู้ทั่วไปแล้วก็ทำให้ต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าบางทีพี่น้องประชาชนอาจจะยังรู้ไม่เท่าทันแทบหมดทุกคนแต่ว่าเราก็สร้างการรับรู้ในการตระหนักในการให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์ข้อมูลเหล่านี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการปราบปรามเรามีโครงการสายตรวจไซเบอร์นะครับในการตรวจสอบในโลกออนไลน์ทุกวัน
ค่ะ อืม
เรามีโครงการไซเบอร์ไอในการรับข้อมูลจากสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรมทางออนไลน์ของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรามีการตั้งชุดวิเคราะห์สืบสวนในการดำเนินคดีนะครับการสอบสวนเรามีการตั้งทีมบูรณาการในการสอบสวนมีการวิเคราะห์คดีที่เป็นกลุ่มคดีเดียวกัน
ค่ะ
มาสอบสวนรวมเป็นเลขคดีเดียวกันเลยหนึ่งเลขคดีอาจจะมีเคสย่อยๆอยู่เป็น100เคส1,000เคส
อืม อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือแนวทางที่เราดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโครงการอีกหลายโครงการนะครับอย่างที่น้องอมรรัตน์ถามเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะก็เรียกว่าตำรวจไซเบอร์เราทำงานหนักแต่ว่าภัยออนไลน์ก็เกิดขึ้นทุกวันมิจฉาชีพก็เปลี่ยนรูปแบบวิธีการทุกวันแล้วก่อนหน้านี้เห็นที่มีเป็นข่าวค่ะใน
ครับ
การที่ถูกหลอก
ครับ
ในรูปแบบก็สูญเสียเงินเป็นล้านเลย ขนาดเป็นผู้ที่เป็นผู้เกษียณอายุบ้างผู้ที่มีความรู้เองก็ตามแต่ก็โดนนะคะ
ครับใช่ครับ
ก็เลยทำให้รู้ว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็เลยทำโครงการ Money Cash Back ขึ้นมา
ครับ
อันเนี้ยโครงการเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เราทำความร่วมมือกับสถาบันการเงินผ่านทางสมาคมธนาคารไทย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเราพบว่าพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยโดยเทคโนโลยีของการโอนเงินในปัจจุบันนะครับมีการตั้งโปรแกรมโอนเงินได้ไวและที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ทางด้านการเงินก็คือเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะครับทำให้เงินเนี่ยออกนอกระบบของสถาบันการเงินไทยได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับภายในเวลาไม่กี่วินาทีหรือกี่นาทีเอง
อืม
นะครับเงินก็จะถูกหลุดออกนอกระบบ
ค่ะ
เราจึงประสานขอความร่วมมือกับธนาคารในการทำโครงการที่จะเฝ้าระวังนะครับบัญชีที่น่าเชื่อว่าเป็นบัญชีม้า
อืม
นะครับบัญชีที่มีธุรกรรมต้องสงสัย
ค่ะ
ธนาคารจะประสานกับตำรวจไซเบอร์ถ้าหากว่าเข้าข่ายเราจะทำการระงับธุรกรรมและตำรวจไซเบอร์เราจะออกหมายอายัดบัญชีนั้นไว้ก่อนเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วเราจะสืบย้อนกลับว่า ยอดเงินที่เข้ามาในบัญชีต้องสงสัยเนี่ยมาจากผู้ใด
อืม อืม
ประสานกลับไป ส่วนใหญ่ที่เราประสานกลับไปเนี่ยเป็นผู้เสียหายทั้งนั้นถูกหลอกลวงทั้งนั้น
ค่ะ
เงินตรงนี้มันทำให้เราสามารถตามคืนผู้เสียหายได้
อืม
นะครับเมื่อพบผู้เสียหายก็ให้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์ดำเนินคดี
อืม
สืบสวนสอบสวนตามกระบวนการออกหมายจับคนร้าย
ค่ะ
ทำการติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้
อืม
นำมาสู่กระบวนการคืนเงินตามกฎหมายนะครับเราก็เรียกโครงการนี้ว่า Money Cashback
ค่ะ
ปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืนปิดบัญชีคือตำรวจร่วมกับธนาคาร
ค่ะ อืม
ตามล่าม้าคือตำรวจ
ค่ะ
คว้าเงินคืนคือตำรวจร่วมกับธนาคารและผู้เสียหายครับ
อืมก็คือมีการดำเนินการร่วมกันกับทางธนาคารในการที่อายัดเงิน
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดตรวจสอบพบเป็นพวกบัญชีม้าหรือว่าเข้าข่ายต้องสงสัย
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมามีการดำเนินการมายังไงบ้างคะ
ตอนนี้ตั้งแต่เราเริ่มกระบวนการตั้งแต่ปลายปีนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราคืนเงินให้ผู้เสียหายได้จำนวนหลายรายแล้วนะครับยอดวงเงินก็เกิน10ล้านแล้วครับล่าสุดแต่อันนี้ยังไม่ได้คืนนะครับเราสามารถติดตามคืนเงินให้กับผู้เสียหายอันนี้เป็นผู้เสียหายจากต่างประเทศเลยขออนุญาตสงวนชื่อบริษัทนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถูกหลอกโดยวิธีการปลอมอีเมล
อืม
เราเรียกว่า BEC
ค่ะ
Black Email Compromise นะครับในการหลอกลวงให้บริษัทต่างชาติโอนเงินมายังบัญชีม้าที่อยู่ในประเทศไทย
อืม
ซึ่ง ตั้งชื่อเป็นบัญชีบริษัทที่เป็นคู่ค้ากันหลอกเขา
อืม ค่ะ
อันนี้เราตามยึดเงินคืนได้200กว่าล้านนะครับก็เดี๋ยวจะมีการทำคืนให้
200 กว่าล้าน ค่ะ
เร็วๆนี้
เรียกได้ว่ามันเป็นการปฏิบัติการที่ต้องได้รับความร่วมมืออย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกก่อนที่ ผู้เสียหายจะมาแจ้งความแล้วกันแต่คดีเกิดแล้วนะแต่ผู้เสียหายยังไม่รู้ตัวแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างงี้ผู้เสียหายถ้าเกิดเขารู้ตัวแล้วเขาต้องรีบมาประสานตำรวจก่อนหรือว่าธนาคารก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
กรณีถ้าผู้เสียหายรู้ตัวว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมออนไลน์กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยท่านโทรหาหมายเลข
อืม
call center 1441 นะหมายเลขศูนย์รับแจ้งเหตุแล้วกัน
ค่ะ อืม
AOC
ค่ะ
1441 ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่เราทำงานร่วมกันของทางรัฐบาลเลยนะครับ
ค่ะ
โดยมีกระทรวง DE เนี่ยเป็นเจ้าภาพตำรวจไซเบอร์เราส่งเจ้าที่ตำรวจไปประจำที่นั่นทุกวัน
อืม
หลังจากได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนเนี่ยจะมีการประสานงานกับทางธนาคารซึ่งก็ ส่งเจ้าที่มาประจำอยู่โดยระบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ก็จะทำการระงับบัญชีให้ก่อน
อืม
แต่อย่างที่ผมเรียนนะฮะ
ในเบื้องต้นค่ะ
ต่อมเอ๊ะสำคัญกว่า
อืม
เนื่องจากว่าไม่ว่าท่านจะไวอย่างไรก็ตามเนี่ยจากสถิติที่เราพบในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ระงับเงินทันแค่ 10% นะครับที่เหลือเนี่ยออกไปคริปโตเคอเรนซีหรือออกไปนอกระบบแล้ว
อืม บางทีเงินมันไหลออกไปแล้วใช่ไหมคะ
มันไวมากครับโดยระบบปัจจุบันมันไม่ต้องเดินไปถอนเงินที่แบงก์เนี่ย
ค่ะ
มันใช้ mobile
ดูดได้เลยอืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้ยังมีคริปโตเคอเรนซีอีก
ค่ะ
พอเงินออกจากบัญชีไทยไปคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันนอกระบบประเทศเราแล้วนะฮะติดตามคืนยากมาก
อืม ค่ะแล้วอย่างงี้สำหรับโครงการ Money Cash Back feedback ผลตอบรับความสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะพี่
ความสำเร็จ ไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับผมว่าดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าทำให้ผู้เสียหายเนี่ยได้รับการเยียวยาโดยทันทีนะครับแล้วก็เป็นการที่เราระงับได้ก่อนที่ผู้เสียหายจะรู้ตัวอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้มีโอกาสได้เงินคืนผู้เสียหาย
อืม
เยอะมาก อาจจะไม่เต็มจำนวนที่ท่านถูกหลอกเพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยหลายครั้งแล้วกัน
อืม
ที่คนร้ายหลอกท่านเนี่ย หลอกมานานและหลอกหลายบัญชี
ค่ะ อืม
เราเฝ้าระวังเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ 100% นะครับแต่ถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับคืนเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะครับและคงจะต้องดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็มันก็อยู่ที่การดำเนินการบูรณาการร่วมกันทั้งตำรวจเราเองธนาคารแล้วก็ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อด้วย
ใช่ครับ
มันถึงจะรวดเร็วในการทำงานเรียกว่าอายัดเงิน
ใช่ครับ
บางทีพี่น้องประชาชนอาจจะแบบแจ้งมาแล้วแต่ยังไม่อายัดเงินอย่างเงี้ยค่ะมันก็เคยมีประเด็นแบบที่เป็นที่
คือต้องเรียนว่าอาจจะเป็นประเด็นในอดีตปัจจุบันถ้าท่านโทรมา1441ยังไงก็มีการระงับธุรกรรม
อืม ดำเนินการอย่างแน่นอน
ระงับบัญชีนั้นแต่เงินท่านจะอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอย่างที่ผมเรียนด้วยความรวดเร็วของระบบการโอนเงินในระบบอินเทอร์เน็ต
อืม ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้โอกาสที่จะติดตามเงินท่านได้ทันเนี่ยค่อนข้างยาก ดีที่สุดคือไม่ตกเป็นเหยื่อหรือไม่โอนต้องเอ๊ะให้ไวนะครับส่วนโครงการ
อืม ค่ะ
Money Cashback เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องที่เราไปดูให้ก่อน มันก็ไม่ใช่ว่าจะป้องกันให้ท่านได้ 100%
ค่ะ
เป็นความรับผิดชอบของภาคสถาบันการเงินกับตำรวจทำร่วมกันละกันนะครับ
อืม ค่ะนั่นแหละค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอาจจะสงสัยว่าทำไมอายัดเงินแล้วไม่ได้คืนทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ ก็เพราะว่าในส่วนของท่านเนี่ยมันเป็นส่วนที่เงินหลุดรอดออกไปแล้ว
อืม
นะครับในส่วนของโครงการ
ค่ะ
Money Cashback เนี่ยเป็นเรื่องที่เราระงับไปก่อน แล้วก็ประสานกลับไปที่ผู้เสียหาย
ค่ะทีนี้มาที่โครงการ Cyber Warrior ของ Hackathon ตัวเนี้ยค่ะ 2025 เป็นนักปั้นเรียกว่ารุ่นใหม่อย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่ามันคือโครงการอะไรคะพี่อัด
ครับ ครับ ก็คือเนื่องจากว่าอาชญากรรมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยมันมีการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีความคิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้น้องๆนะครับ
อืม
นักศึกษาระดับปริญญาตรีโทเอกในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่มีความรู้ความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับเอาความรู้มาใช้เกิดประโยชน์
อืม
เราจึง อยากจะจัดโครงการนี้นะครับนอกเหนือจากที่เราจะกระตุ้นให้น้องๆเนี่ยนำความรู้ความสามารถมาใช้นะครับโดยการเรียนรู้ว่าระบบในการหลอกลวงปัจจุบันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้น้องๆอิสระเลยครับ
ค่ะ
ไปคิดว่า จะสร้างเครื่องมืออะไรมาใช้ในการ
อืม
บริหารจัดการเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือการปราบปรามให้กับทางตำรวจไซเบอร์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
โครงการนี้นะครับเราตั้งเป้าว่าจะมีน้องๆมาร่วมสมัครอย่างต่ำ40 ทีม
ค่ะ
ทีมหนึ่ง5 คน
อืม
ก็รวม200 คนนะสิ่งที่เราจะได้รับหนึ่งก็เป็นการ
ค่ะ
สร้างการตระหนักรู้ให้กับสังคม
ค่ะ
ถึงภัยอาชญากรรมออนไลน์
อืม
แล้วก็แน่นอนที่สุดนะฮะน้องๆเนี่ยเก่งทุกคน
ค่ะ
เข้ามาก็จะทำให้ตำรวจไซเบอร์เราเนี่ยได้เครื่องมือ
อืม
นะครับหรืออัลกอริทึมในการทำงานในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ครับ
ค่ะเหมือนได้เครื่องมือในการนำมาทำงานร่วมกับตำรวจด้วย
ใช่ฮะแล้วก็ อีกประโยชน์หนึ่งนะครับน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนี้เราเชิญชวนเป็นสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรมออนไลน์หรือ Cyber Eye ของตำรวจไซเบอร์ด้วย
ค่ะ อื ม อืมค่ะแล้วรายละเอียดโครงการหรือว่าวันเริ่มกิจกรรม มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้อยู่ใน ระหว่างการรับสมัครนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนน้องๆรับสมัคร
ถ้าน้องๆสนใจ
จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีโทหรือเอกก็ได้นะครับสมัครเข้ามาทีมละ5คน
ค่ะ ค่ะ
นะเราจะทำการแข่งขันกันตั้งแต่เดือนหน้านะครับแล้วก็จะมีแข่งขันรอบสุดท้ายเนี่ยที่พารากอนฮอลล์
อืม
ที่พารากอนนะครับเชิญท่านผบ.ตร.หรือผู้แทนมาเป็นประธานมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะถ้าเกิดอยากจะดูรายละเอียดหรือว่าสมัครก็ต้องเข้าไปที่ไหนคะพี่อัด
ก็ดูได้ที่ www ของ thaipoliceonline.go.th เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราเป็นโครงการที่เราทำความร่วมมือกับ partner คนสำคัญของเราเลยคือ
อืม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมจท.
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้เป็น partner เป็นหัวเรือใหญ่ในการจัด Hackathon ให้กับเรานะครับ
ค่ะทีนี้เผื่อน้องๆอยากจะรู้ลักษณะการแข่งขันว่าน้องๆต้องเตรียมตัวหรือว่าทำยังไงกันบ้าง
ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยครับน้องๆไปรวบรวมเพื่อนให้ได้5คน
ค่ะ อืม
ต่อทีม แล้วก็พอถึงวันน้องมารับฟังข้อมูลจากทางตำรวจไซเบอร์
ค่ะ
เราจะให้ท่านทราบถึงข้อมูลสภาพอาชญากรรมออนไลน์ในปัจจุบัน
อืม
ฟรีเลยครับอิสระทางความคิดเลยครับน้องไปคิดเลยครับว่าเอ้ยอย่างนี้
คิดอะไร think อะไร
จะ ใช้เครื่องมืออะไรดีหรือจะเขียนโปรแกรมอะไรดีในการต่อสู้กับพวกอาชญากรรมออนไลน์หรือในการประชาสัมพันธ์ก็ได้
ค่ะ อืม
ทุกรูปแบบ
ฟรีสไตล์เลยนะคะ
ฟรีสไตล์เลยครับ
ถ้าน้องๆที่สนใจก็
น้องเตรียมแค่ความคิด ของน้องซึ่ง ผมเชื่อว่า
ค่ะ
น้องเจนนี้นะครับ expert อยู่แล้ว
ค่ะน้องๆที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้ในเว็บไซต์ของทางตำรวจไซเบอร์หรือว่าสอทนะคะ
และของสทด้วยเดี๋ยวฝากสทไปช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของความคาดหวังหรือว่าผลที่คิดว่าสำหรับการจัดโครงการเนี้ยพี่อาจมี สิ่งที่คาดหวัง
ก็ความคาดหวังก็คือก็คาดหวังว่าจะได้เครื่องมือนะครับ
ค่ะ
และได้แนวความคิดจากน้องๆคนรุ่นใหม่เจนใหม่
อืม
มาใช้ในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน
ค่ะ อืม
ได้น้องๆว่าเป็นเครือข่ายสมาชิก
ค่ะ
Cyber Eye นะครับ
อืม
และก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่รับทราบข่าวสารนี้ครับ
ค่ะถึงว่าแบบเยาวชนก็เป็นรุ่นใหม่จะได้เป็นที่กระจายข่าวในเรื่องของภัยออนไลน์ด้วยแล้วก็ได้มาทำงานเอาเครื่องมือเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกับตำรวจไซเบอร์ด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่อาจฝากถึงพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะรวมถึงข้าราชการตำรวจด้วยค่ะสำหรับเรื่องพวกภัยออนไลน์
ครับ ครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนและทุกคนเลยข้าราชการตำรวจด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าภัยออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่สำคัญ ทางด้านอาชญากรรมเลยเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดในปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วถามว่าจะยังอยู่อีกนานไหมมันจะอยู่ตราบเท่าที่เทคโนโลยียังอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เรา ระมัดระวังตัวเอง
อืม
นะครับอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับจะต้อง คิดให้ดีว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถหลอกลวงได้แนบเนียนขึ้นนะครับAI เนี่ยมันมี deepfake นะครับปลอมเสียงได้ปลอมหน้าได้
อืม
ปลอมได้หมดนะครับ การสร้างสถานการณ์ให้ท่านหลงเชื่อ ว่าอันเนี้ยเป็นสถานการณ์จริงเช่นเป็นกลุ่มทางสังคม คนรักต้นไม้คนรักแมวแล้วหลอกให้ท่านเข้ามา
อืม
ในที่สุดชักชวนท่านไปทำอย่างอื่นท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ท่านต้องทราบว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีไปไกล นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่าน เฝ้าฟังข่าวสารจากทางราชการหรือทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับหรือทางตำรวจเรานะครับว่ามันมีแผนพฤติกรรมคนร้ายเปลี่ยนไปอย่างไรท่านจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ
แต่หากท่านพลาดพลั้งตกเป็นเหยื่อนะครับรีบโทรมา1441นะครับเพื่อที่เราจะได้ดำเนินการ ในการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีระงับบัญชีต้องสงสัยให้กับท่าน
ค่ะนะคะเรื่องของภัยออนไลน์นี่มันเกิดขึ้นทุกวันเรียกว่าทุกเวลาเลยดีกว่านะคะในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะทำพวกวิธีการรูปแบบมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
แต่อย่างที่พี่อาจบอกนะคะคือเอ๊ะเอ๊ะไว้ก่อนแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของพวกภัยออนไลน์จากทางตำรวจไซเบอร์ได้นะคะ
ครับขออีกประโยชน์หนึ่งฮะ
ค่ะ
อย่าเชื่ออย่ารีบอย่าลนนะครับอย่าอยู่คนเดียว
อืม ค่ะอย่าอยู่คนเดียวด้วยอย่าเชื่อ
ฮะพอได้รับโทรศัพท์แปลกๆอย่างนี้ขู่อะไรอย่าไปกลัว
ค่ะ
นะครับอย่าเชื่ออย่ารีบอย่าลนอย่ากลัวอย่าอยู่คนเดียว
ก็คือไม่ต้องไปทำตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกเลย
อย่าฮะกดวางปึ้งเลยนะครับแล้วโทร1441เลยก็ได้
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ในเรื่องของพวกภัยออนไลน์แล้วก็โครงการดีๆที่น้องๆเยาวชนสถานศึกษาต่างๆที่อยากจะเข้าร่วมก็ไปดูรายละเอียดได้นะคะที่เพจของตำรวจไซเบอร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าพี่อัดนะคะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลความรู้กับเราในรายการ Cop Talk ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฝากติดตาม Police Radio ทุกช่องทางตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ